ติวริ้ว <laughs> ไม่รู้ใครเป็นไส้ศึกค่ะไม่ทราบเลย วันนี้โพสต์ด่าสื่อไป โกรธมาก เรื่องลบเรื่องอะไรมึงยังไปถามหมอดูอีกนะมึงก็ไม่ตื่นนะบางทีสื่อมันไม่ตื่นจริงๆนะ มันต้องดูก่อนว่าเรื่องแบบนี้มันควรให้ไปให้หมอดูทำนายไหมเรื่องความรุนแรงเรื่องอะไรอ่ะ มันไม่ได้นะคะเรื่องความมั่นคงมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน เรื่องการอพยพเรื่องอะไรอ่ะมันไม่ได้มันต้องฟังข้อมูลทางการเท่านั้น
ありがとうございます。
หรือต้องแชร์มาจากทางการ
ยินดีกลับมาจากญี่ปุ่น
ขนาดดิฉันจะโพสต์อะไรอ่ะดิฉันต้องยึดจากเพจที่มันเป็นเพจอ่ะเพจกองทัพภาคที่2ต้องโอ้ดิฉันสแกนเยอะ <coughs> กว่าจะโพสต์ได้ อะไรได้ ไม่ใช่มาให้หมอดูทำนายเปื้อนเปิดมันไม่ได้หมอดูมันก็ตามข่าวเหมือนกันนั่นแหละ แล้วบอแบบอะไรเงี้ยชาวบ้านหลายคนเขาเชื่อใช่ปะเชื่อหมอดูเขาก็ไม่สบายใจ ชาวบ้านเขาก็ไม่สบายใจ ทีเนี้ยคนมันก็ตื่นตระหนก คนมันก็จะตื่นตระหนกสิทีเนี้ยเอ้ยกูต้องออกจากบ้านไหมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย มันต้องฟังข้อมูลจากทางการอย่างเดียวการจะอยู่บ้านได้อยู่ไม่ได้เข้าศูนย์อพยพไม่เข้า รอให้ผู้นำชุมชนในพื้นที่นั้นๆเขาแจ้งและปฏิบัติตามไม่ใช่มาแบบ ให้หมอดูมาทำนายตลกตลกเกินไปประเทศเนี้ยมันเกินไป ไม่ได้ว่าอคติกับหมอดูอะไรนะแต่มันก็ บางเรื่องอ่ะมันเรื่องเซนซิทีฟ มันก็ควรต้องพักสักเรื่องไหม <laughs> อันนี้พูดในฐานะสื่อไม่ได้บอกว่าหมอดูไม่มีสิทธิ์ออกความเห็นมีสิทธิ์ออกได้แต่ก็ในฐานะประชาชนคนหนึ่งที่ก็ต้องติดตามข้อมูลข่าวสารจากทางการเหมือนกันแต่ไม่ใช่มาเป็นตั้งตัวเป็นผู้รู้วิเศษแล้วก็มาพูดอย่างเงี้ยมันไม่ได้ เอาข้อมูลมาจากไหนอ่ะมันสามารถนั่งเทียนฟังใครกระซิบพูดได้เหรอมันทำไม่ได้นะ มันไม่ถูกอันนี้ขอตำหนิเลยมันทำไม่ถูก ต้องฟังข้อมูลจากทางการเท่านั้นไม่ว่าข้อมูลจะจริงหรือไม่จริงอย่างไรคาดเคลื่อนไม่คาดเคลื่อน
อันนี้มันคือสายอะไรวะ
นะเพราะว่าเวลาทางการเวลาเขาลงโพสต์หรือเขาอะไรเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวเหรอ ทำไมไม่ถามนิต้า
เขารับผิดชอบไง
เออไม่รู้อ่ะไม่เห็นคนเห็นตัวจริงใส่เหมือนกัน
แล้วเขาจะมีที่สำคัญเลยมันไม่ใช่แค่ความรับผิดชอบ
อ๋อ น่าจะมีสาระอะไรอย่าง
เขาจะมีวิธีการปฏิบัติและการรับมือว่าควรต้องทำยังไงขั้นตอนวิธี1
คนฮ่องกง
2 3 4 5แต่เวลาหมอดูมันทำนายมันไม่ได้บอกนี่มันแค่ทำนายว่าจะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเจออีกแน่นอน
มาเดทหรือเปล่า
1-2 วันนี้ใหญ่กว่าเดิมอาวุธหนักกว่าเดิมอย่าเพิ่งเข้าบ้านนะ ยังไม่ปลอดภัยมึงไม่ต้องพูดหรอก
อยากเห็นคลิป
เรื่องเข้าบ้านไม่เข้าบ้านน่ะ เพราะว่าทางการเขาแจ้งอยู่แล้วปฏิบัติตามทางการมึงไม่ได้อยู่กระทรวงกลาโหมมึงจะไปพูดทำไมมึงอยู่มหาดไทยเหรอ มึงก็ไม่ได้อยู่มหาดไทยกลาโหมมึงก็ไม่ได้อยู่ ฉะนั้นไม่ต้องไปบอก ให้กำลังใจพอถ้าให้กำลังใจนู่นนี่นั่น ให้กำลังใจในภาวะคนที่อยู่ในภาวะที่มีความเครียดความกลัวความตื่นตระหนกต้องทำยังไงทำใจให้สงบยังไงมีวิธีการปฏิบัติยังไงในช่วงนี้เพื่อจะรับมือกับภาวะความเครียดความแพนิคความกดดันอะไรอย่างเงี้ยที่มันเป็นเชิงบวกอ่ะจะไม่ตำหนิเลยนะพูดไปเลย แต่ไม่ใช่มาเที่ยวแบบทำนายแล้วให้คนกลัวคนมันเกิดความกลัว มันไม่ถูก แต่ดิฉันไม่อยากตำหนิหมอดูนะที่อยากจะตำหนิสื่อมากกว่าว่าสื่อไม่ควรทำแบบนี้ บางคำถามที่มันเป็นคำถามเกี่ยวกับความมั่นคงอ่ะ มึงก็ มีสื่อในพื้นที่อยู่แล้วมันมีสื่อหมดเลยช่องหลักๆอ่ะเพราะว่าวันนั้นอ่ะตอนก่อนที่เขาจะมีการรบกันอะไรกันดิฉันไปเที่ยวปราสาทตาเมืองธมอ่ะมันมีสื่อแบบสื่อในพื้นที่เลย ประจำเลยหลายช่องมีหมดไทยรัฐอมรินทร์เอยอะไรเอยทุกช่องที่เป็นช่องดังๆอ่ะ ดิฉันยังถูกสัมภาษณ์เลยอ่ะขนาดดิฉันคิดว่าดิฉันมาเที่ยวเฉยๆอ่ะ ฉะนั้นถ้าคุณอยากให้ข้อมูลหรือความรู้อะไรกับชาวบ้านว่าเอ้ยเขายังจะรบกันจริงไหมเขายังต้องมีการอพยพไหมเขมรเพิ่มกำลังมาเราอาจจะต้องปกป้องตัวเองอยู่ ทหารอาจจะยังต้องปกป้องอธิปไตยอาจจะมีการปะทะกันบ้าง อาจจะมีการสอยโดรนหรืออะไรอย่างเงี้ยข้อมูลมึงก็ให้นักข่าวในท้องที่อ่ะ นักข่าวในพื้นที่รายงานไปสิมึงจะไปถามหมอดูทำไมหมอดูมันอยู่กรุงเทพ มันก็ต้องติดตามข่าวเหมือนพวกมึงนั่นแหละ มันก็ต้องดูข่าวเหมือนกัน ดีไม่ดีมันก็กดติดตามเพจกองทัพภาคที่2เหมือนกันนั่นแหละ มันไม่ตื่นไง แล้วจะไม่ให้ด่าได้ยังไง มันสมควรต้องด่านะมันต้องรู้บ้างสิสื่อต้องมีจรรยาบรรณสิ สื่อมันต้องมีจรรยาบรรณเข้าใจป่ะ มันต้องรู้ว่าประเด็นเรื่องแบบนี้ควรถามหรือไม่ควรถาม ถ้าประเด็นเรื่องทั่วไปเรื่องความเชื่อเนี่ยอันนึงที่ดิฉันจะไม่อันนี้เลยนะเช่นเกณฑ์คนอยู่ในราศีนี้มีเกณฑ์จะเป็นอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นโอเคอันนี้มันคือทางของพวกหล่อนโดยตรงเลย เกณฑ์ชะตาราศีในช่วงนี้มีเกณฑ์แบบนั้นแบบนี้นะแล้วถ้าไม่ได้ไปหลอกให้คนไปทำพิธีกรรมหรือซื้ออะไรนะแค่ออกมาให้ความคิดเห็นตามเขาเรียกอะไรลัคนาราศีตามวิชาชีพไม่ยุ่งเลยเพราะเข้าใจว่ามันคือวิชาชีพมันคือองค์ความรู้ที่พวกหล่อนมีฉันจะไม่ไปยุ่งกับหล่อนหรอกก็เหมือนฉันให้ความรู้เรื่องพระนั่นแหละเพราะมันคือปริญญาเก้าไงมันคือวิชาชีพ แต่บางเรื่องที่มันไม่ใช่อ่ะมันไม่ควรต้องถามอ่ะ มันก็ไม่ควรต้องถามไหม เป็นยังไงสงครามจะรบกันอีกไหมไปถามหาแม่มึงเหรอ ไปถามหาแม่มึงเหรอ
ก็จริงนะ
มึงไปถามหาแม่มึงเหรอกูอยากรู้จริง ขอด่าหน่อยด่าสื่อนะ อย่าไปชี้นำอ่ะมันไปชี้นำสังคมทำไม อ่ะถูกไหม แล้วก็รู้อยู่ว่าสังคมไทยมันเป็นสังคมที่ให้ความเชื่อถือกับหมอดู ไปดูสิแต่ละคนหมอนั่นหมอนี่หมอนู่น จบอะไร จบอะไรเป็นสัตวแพทย์เหรอรักษาสัตว์เหรอถึงเรียกว่าหมอ หมอนั่นหมอนี่ อ๋อหมอไหนหมอรักษาโรคอะไรเปล่าค่ะหมอดู หมอดูเป็นสัตวแพทย์เหรอ รักษาสัตว์ได้เหรอ <laughs> ไม่จะพูดก่อน
อ๋อแต่ก็จริง
ไหน มันไม่ถูกไง เห็นแล้วว่าโกรธว่า ขนาดเรื่องแบบนี้เรื่องแบบคือสื่อมันคือเราคนทั่วประชาชนคนทั่วไปเราจะพูดเราจะให้ความเห็นโอเคเข้าใจแต่ยูเป็นสื่อไง ประเด็นคือคุณเป็นสื่ออะแล้วคุณแบบ คุณคือศูนย์กระจายข่าวอะเข้าใจเปล่า แล้วมันควรปะล่ะคำถาม มันควรทำหน้าที่ของสื่อมวลชนที่ดีกว่านี้ไหมคำถาม แล้วที่มาพูดชาวบ้านก็ทีนี้ ตื่นตระหนกเฮ้ยหมอเขาทำนายอีกแล้วคนนั้นหมอดูคนนู้นคนนี้ทำนายอีกแล้วนะเขาบอกว่าเดี๋ยวชุดสองนี่หนักกว่าเดิมอาวุธหนักกว่าเดิม มึงเป็นอะไร มึงเป็นใคร
เออ
กูอยากรู้
เออ ละ
มึงเป็นลูกหลานเจ๊แตงหวานเหรอถึงมึงรู้ดี
อ่า
อะ มึงเป็นใครมึงสิงสถิตอยู่ในนครวัดเหรอ มึงสิงสถิตอยู่ในนครวัดเหรอถึงมึงรู้ว่ากัมพูชาจะทำอะไรอีกเนี่ย
อืม
มึงเป็นใคร
เขาอาจจะเป็นสายลับเขมรก็ได้นะ
อ๋อญาติมึงคืออยู่ฝั่งอีแตงหวาน <laughs> หรือยังไง ไม่อยากรู้ <laughs> มึงเป็นเมียน้อยอีวุ้นเส้นเหรอ หรือยังไง หรือยังไง นักข่าวเนี่ยอยากรู้ อันนี้ถามถึงนักข่าวนะ หล่อนเป็นเมียน้อยวุ้นเส้นเหรอนักข่าว ฉันอยากรู้ ถึงได้มีข้อมูลดีเหลือเกิน ดิฉันว่าไม่น่าจะใช่นะ ดิฉันว่าไม่น่าจะใช่นะ ไปรู้ได้ไงเขาจะเอาอาวุธหนักอาวุธเบาอะไร อยู่เมืองไทย อยู่เมืองไทย ข้อมูลที่เอาเฉพาะข้อมูลที่มันมีประโยชน์ต่อสังคมในการนำเสนอพอ จบ กดตะกร้า
กวนมีทอดมี
ไป ไม่ใช่ที่ด่าเลยเนี่ยเดี๋ยวจะไปตัดไงจะไปตัดแล้วไปลง
อ๋อ เออ
ให้คนมันได้ตื่นกันมัน
ใช่ กวนมีทอดม
ควรมีทีอดกดตะกร้าก่อนกดตะกร้าก่อน
เออ
กดตะกร้ากดตะกร้า
หลอนหูอยู่ว่านะ
กวนมีทอดมี
กดตะกร้า
ได้ยินทุกวัน
ด่าอีกไม่ด่าแล้วค่ะ
<laughs>
สั่งทุเรียนทอดแล้วถุงใหญ่4 ถุงแบบนี้ค่อยน่าคุยหน่อยปะ แม่กดตะกร้าก่อน ของขึ้น ของขึ้นกดตะกร้าก่อน ไปอยู่กับแม่มึงในหลุมเถอะ ไป กดตะกร้าเลยวันนี้วันพระขอธรรมะก่อนนอนเมื่อกี้ไงธรรมะ ไปกดตะกร้าเลยค่ะ นะคะ support ผู้หญิงคนนี้ด้วย ปลายทางไม่มีเลยแม่ปลายทางไม่มีเลย
ปลายทางที่ฉันรอเธอ
ปลายทางไม่มีค่ะเพราะมันเป็นของกินเนาะมันเละ
สุดจะจบ
น่ารักมากพูดถูกใจปกติจะไม่ค่อยพูดนะแต่ว่าขอหน่อยเถอะ มันใช่เรื่องปะ <laughs> นะ
อืม
ใช่ครับ อืม
กินเยอะๆเนี่ยช่วยกินไอ้ผักอันนี้นะที่หอยนางรมอ่ะ
ได้ อยากกินหอยเธอ
ไม่น่าซื้อเลยซื้อมาแต่แล้วก็ไม่ได้กินทุกทีเลยแบบคือตอนเห็นนะหิวนะอยากกินหอยนางรม
เขาอยากกินหอยเธออ่ะ
อุ้ย
เอา หอยงวงช้าง
อืม <laughs>
ใช่ใช่ค่ะแอนก็เลยคอมเมนต์ว่ารู้แบบนี้และ สั่งแล้วอยากกิน ของกินเยอะค่ะ
ที่สุดอะ
เยอะจริงทุกคนทุกคนคะอีก3บ้านนะคะรบกวนนิดนึง ขอ3บ้านค่ะไม่ใช่ดุเพราะอะไรดุเพราะว่าดุกลัวช่องมันปลิว
<laughs>
ถ้
ทุกคนฟอร์ดไม่ซีเรียสนะครับ
าไม่ได้ไลค์อะไม่มีปัญหาหรอกนางก็ทะลึ่งของนางปกติ
ฟอร์ดไม่ซีเรียสนะครับฟอร์ดชินแล้วเอาเหรอ
ฉันซีเรียส
อุ้ยขอโทษเตง
ฉันซีเรียสค่ะ
<laughs>
หล่อนไม่ได้ซีเรียสเรื่องของหล่อนช่องฉันจะบินฉันจะทำมาหากินไม่ได้
มันอยู่ในร้านหรือเปล่า
อืมโอ้เออเออ
ขอยอะไร ไม่ใช่นางพูดเดี๋ยวมันเผื่อ AI มันจับไง
เออ
กดตะกร้าหน่อยค่ะวันนี้ไม่มี
เกือบซวยแล้ว
ฟิตได้หมดค่ะกลัวช่องบินไม่ใช่อะไรหรอกเดี๋ยวช่องปลิว
ก็แซ่บเหมือนเธอนั่นแหละ
นั่นแหละ ไม่น่าจะอะไรไม่น่าจะถาม
แคปชั่นแคปชั่น อาหารทะเลมันก็แซ่บเหมือนเธอนั่นแหละ
อืม อย่างนี้นี่เอง
กดตะกร้าให้หนูหน่อยนะคะ 2,000 ท่าน อยู่หาดอะไรหาดสะอีค่ะ
อืมก็ดูเอา
<laughs> พี่แพรรี่
ไม่ว่าคนอื่นไม่ได้หรอก
หาเรื่อง
กดตะกร้าหน่อยนะคะ
ไม่ได้ดุค่ะดิฉันแบบ
เขาถามว่าหาดอะไรฉันก็ตอบ
กลัวจ้องมันบิน เห็นไหมล่ะ
แล้วฉันผิดตรงไหนล่ะ
อืม
ทุกคน
ก็เขาถามว่าอยู่หาดอะไร
การเดินทางของพระจันทร์
เออ ดูนะดูเอา
จันทร์ต้องขำแบบแม่สีตางอ่ะ
เบิ่งเอาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เบิงเด้อพ่อแม่พี่น้อง40 บ้านแล้วขอบคุณค่ะแม่ขออีกหน่อยหนึ่งเดี๋ยว สี่ทุ่มครึ่ง ค่อยไป สี่ทุ่มครึ่ง จะไป สั่งแล้วนะคะ500 กรัม2ถุงกราบขอบพระคุณค่ะกราบขอบพระคุณ
อืม
ใครอ่ะ
ค่ะแม่ไม่รู้เดี๋ยวปักหมุดให้เขาก่อนนี่คุณพี่คนนี้ค่ะ
น่ารักว่ะ
คุณพี่กราบขอบพระคุณนะคะคุณพี่ไป
อร่อยแต่เผ็ดชิบหาย
หาดสะอำค่ะ
อืมเยี่ยม
เอา
หาดสะอำ
มันเลย
ไม่จบ
อยู่หาดสะอำค่ะขอบพระคุณจ้า สวัสดีค่ะแพรรี่วันนี้ได้ดูอาจารย์เบียร์ร้องไห้ไหมอาจารย์เบียร์ร้องหรือ
อ้าว
อ้าว
ลูกศิษย์ร้องคะ
ทำไม
น่าจะร้องเพราะอันนี้หรือเปล่าที่ปฏิบัติธรรมครั้งสุดท้ายใช่ไหมที่หมอเสงใช่ไหม
อ๋อ
ใช่ไหมคะ
ทำไม
ใช่ไหมคะ เห็นแวบๆอยู่เห็นแวบๆอยู่แต่นึกว่าลูกศิษย์ร้อง อาจารย์เบียร์ร้องด้วยเหรออาจารย์เบียร์ร้องเหรอคะ อาจารย์เบียร์ร้องเองเลยใช่ไหมคะใช่ไหมคะ มันอาจจะเป็นน้ำตาจากความแบบปีติใจอ่ะ
อืม
การร้องไห้มันไม่ได้แปลว่าต้องเศร้าเสียใจไม่ใช่นะน้ำตามันมีไหล
เนี่ย
ดีใจดีใจมากๆก็น้ำตาไหลได้
อาจารย์เบียร์ปิติจนกั้นน้ำตาไม่อยู่
ใช่ร้องไห้ก็ร้องไห้ด้วยความปิติความปลื้มใจว่า
อืม
ได้ทำประโยชน์ได้อะไรเห็นการรวมพลังเห็น การได้ทำหน้าที่
ขอยืมหน่อยครับ
เนี่ยเขาดู
อาจารย์เขาบอกว่าอาจารย์ขอบคุณทุกคนเลยที่มาช่วย
เดี๋ยวดู
เก็บปิติเด้
มันเป็นความปีติใจเห็นปะล่ะดิฉันเดาถูก แล้วดิฉันดูอะไรพวกนี้ไม่ค่อยได้นะ ดิฉัน
จะร้อง
ตั้งแต่อายุมากอะเป็นคนแบบ
พี่ตะ
เป็นคน
ไปอยู่ตรงไหน
แบบเซนซิทีฟแบบ
จริงๆเดินเข้ามาแล้วมันอยู่นี่เลยนะ
ดูคนเสียใจดูอะไรที่ซึ้งๆไม่ค่อยได้นะน้ำตาไหลง่ายมาก ใช่อันนี้ต้องเข้าใจก่อนว่าการร้องไห้มันไม่ได้ร้องไห้เพราะว่าเศร้าโศกเสียใจไม่ใช่
รายการนำเข้าเหรอ
น้ำตาไม่ได้เป็นความหมายของความเศร้าเสมอไปน้ำตาบางทีก็เป็นสัญลักษณ์ของความดีใจดีใจมากๆก็ปลื้มใจมากๆก็น้ำตาไหลได้ปีติใจแช่มชื่นใจก็น้ำตาไหลได้
ใช่ใช่
มันเป็นเรื่องปกติ นะทุกคนบางทีดิฉันยังเป็นเลยปัดนู่นปัดนี่ดูไปบางทีคลิปนี้ซึ้งมากแบบร้องไห้อะไรเงี้ย ยังแกล้งฟอร์ดเลยร้องไห้ดูหนังบางทีก็ซึ้งก็ร้องไห้ ไปดูหนังอาม่าร้องไห้เป็นวักเป็นเวรเลยอะ
ใช่เหรอ
จริงดูหนังอาม่าร้องไห้แบบเป็นวักเป็นเวรเลยนะ
อ๋อฟอก็ไปด้วยนี่หว่า
แบบ
รายการนำเข้าหรือเปล่า ประเภทสื่อ
นั่นแหละทุกคน
อ๋อนี่ไง
มันเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ
รายการไม่ใช่
กดตะกร้านะคะกดตะกร้านะคะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวนะมันเพิ่งวันนี้เองนะ
กดตะกร้านะคะ
อีกเครื่องหนึ่งหรือเปล่า
เออมันต้องอยู่เครื่องนั้นแหละ
โอเค เอาให้แกคือ
ไม่งั้นไม่นี่ใช่ไหมเครื่องนั้นแหละจำได้ว่าน่า
แกวี
รีวิวทุเรียนทอดหน่อยกรอบหอมอร่อย
จะเป็นเครื่องนั้น
ไม่ใส่สาร ไม่ใส่สารไม่ใส่สีนะคะไม่เก็บ
เพราะว่ามันโหลดนะน่าจะโหลด